สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ ทำงานอีกแล้ว ในค่ำคืนที่ทุกคนนอนหลับนะ <laughs> เราก็ยังคงทำงานอยู่เนาะ ก็ตาจะบวมๆนิดนึงนะคะ ไม่ธรรมดาเนาะ ใครทำงานอยู่บ้างคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็มันเป็นหน้าที่เนาะ สัมมาอาชีพเนาะ ต้องหาเลี้ยงตัวเองต่อไป <laughs> ก็วันนี้ เมื่อตอนหัวค่ำเนาะ ก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ ตอนนั่งสมาธิก็นึกถึงอยู่ๆเหตุการณ์ที่คิดว่าเราสามารถที่จะเคลียร์ได้แล้วเนาะ มันก็ผุดขึ้นมาอีกนะคะ รู้สึกว่าจะต้องคิดอีกอะไรอย่างเงี้ยกับเหตุการณ์นั้นเนาะ ลืมบอกไปว่าคลิปที่แล้วก็อาจจะตัดไปกระทันหันนะคะ เพราะว่า <laughs> พอดีมีงานเข้าพอดีแล้วก็แบบไม่ได้อัดต่อเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าโพสต์ไปเถอะเนาะ ถ้าใครดูแล้วแบบคาใจเนาะ ก็มันเป็นแบบนั้นนะคะ <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นของมัน <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครได้ดูก็ดูเนาะ ไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อถึงเวลาหนึ่งคำพูดของเปิ้ลอาจจะบางคำบางประโยคอะเนาะ อาจจะแบบสามารถช่วยเพื่อนๆได้เนาะ เปิ้ลก็หวังแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในวันที่มืดมิดเนาะ ก็ยังมีแสงดาวเนาะ บางทีการที่เปิ้ลมีชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้ <laughs> หรือว่ามาได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะคลิปของหลายๆคนนะคะ ที่เปิ้ลไปฟังแล้วก็เราก็เริ่มเก็ตไอเดียขึ้นเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นที่เราคนเดียวนะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราโชคร้ายอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเรารู้สึกเราทำไมโชคร้ายจัง เราถึงเป็นแบบนี้ คนอื่นทำไมไม่เป็น จริงๆไม่ใช่นะคะ หลายๆคนก็เป็นเหมือนเราเหมือนกันเนาะ เรามีเพื่อนร่วมทางค่ะ เพื่อนกันโดยที่แบบไม่รู้จักกันนี่แหละนะ ก็มาให้กำลังใจกันเนาะ กลับมาพูดถึงเรื่องทำสมาธินะคะ เปิ้ลเคยพูดถึงการโดนตัดสินเนาะ ไปในคลิปก่อนๆนะคะ ประมาณสัก 4-5 คลิปที่แล้วมั้งนะ พูดถึงการถูกตัดสินนะคะ แล้วก็รู้สึกด้อยค่าตัวเองนะคะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนาะ จากเหตุการณ์เดียวเนี่ยเนาะ มันเหมือนลูกบอลนะคะ ลูกบอลลูกหนึ่งเนาะ ที่เราสามารถมองได้หลายมุมมองเนาะ เปิ้ลก็คิดว่าเหตุการณ์เนี้ยเป็นบทเรียนที่เหมือนกับสรุป ใจความสำคัญนะคะ กับอะไรหลายๆอย่างที่เราผ่านมาในชีวิตเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยฟังก็คือเหมือนกับว่า เปิ้ลไปลงคอร์สเรียนใช่ไหม แล้วก็ไปเจอกลุ่มเจอทีมที่แบบดีมากๆนะคะ เป็นแบบฮีลใจมากๆเลย แล้วก็เป็นแบบเหมือนแบบฟ้าส่งมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแบบนั้นเลยนะ แต่พอประมาณ 2-3 วันต่อจากนั้นนะคะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ <laughs> เหตุการณ์ที่เราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำเนาะ แล้วเราก็คิดน้อยไปหน่อยนะคะ ทำอะไรลงไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ว่ามันจะบานปลายขนาดนั้นเนาะ ก็เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเนาะที่เปิ้ลบอกเนาะ ก็เหมือนแบบหยดลงไปแล้วมันละลายไปในน้ำเนาะ มันก็กลายเป็นความ เขาเรียกว่าบาดหมางกันนะคะ เขาเข้าใจผิดกัน แล้วก็ลุกลามใหญ่โตมโหฬารนะคะ ก็ถูกตัดสินนะคะ แล้วก็ถูกเหมือนด้อยค่าเนาะ ถูกอะไรหลายๆอย่างจากคนที่เราคิดเรานับถือนะ เราคิดดีกับเขา ปรารถนาดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนเคยเกิดขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้นะคะ ก็คิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่จักรวาลส่งมาให้ <laughs> ให้สรุปบทเรียนนะคะ เพราะตอนนั้นก่อนปีใหม่ด้วยเนาะ ก็คิดว่าแบบเราเทค หมายถึงว่าถอดบทเรียนออกไปเยอะมากนะ จากเหตุการณ์นั้นน่ะ ทั้งเสียใจทั้งอะไรทุกอย่างนะคะ ก็กลับมาอยู่กับตัวเองเนาะ แล้วก็คิดอยู่วันนี้ก็รู้สึกต้องนึกถึงเหตุการณ์นั้นอีกนะคะ แต่ว่ารู้สึกในมุมมองที่ไม่ได้เป็นคนที่ถูกกระทำเนาะ เป็นมุมมองที่ ถ้าเราเป็นคนคนนั้น มันเป็นเหตุการณ์ที่เราสามารถถอดบทเรียนได้นะคะว่า วันหนึ่งถ้าเราสมมุติเนาะว่าเราอยู่ในสถานะคนคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาเนาะ เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ ในสังคมเนาะ เป็นครูบาอาจารย์นะ เป็นอะไรก็ตามที่ทุกคนศรัทธาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราสามารถที่จะชี้ว่าผิดถูกกับคนคนหนึ่งได้นะ ถ้าเราเป็นคนนั้นนะ เราจะทำแบบนั้นไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้บอกว่าถูกว่าผิดนะคะ แต่แค่จำลองเหตุการณ์ว่าถ้าตัวเองเป็นคนคนนั้นที่สามารถจะ บอกว่าคนนี้ผิด คนนี้ถูก คนนี้ทำแบบนี้ คนนี้ไม่ทำแบบนี้ โดยที่ไม่ได้คิดไตร่ตรองนะคะ มีความเป็นอัตตา เชื่อตนเอง เชื่อในความรู้ของตัวเองเนาะ มันหลอกง่ายค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่เหนือคนอื่นเนาะ แล้วเราเก่ง เราผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองคนไม่ผิดหรอก อะไรประมาณเนี้ย มันถูกหลอกได้ง่ายมากเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเปิ้ลอาจจะเคยทำกับใครสักคนก็ได้นะ แต่เปิ้ลไม่รู้ตัว เหมือนกับที่เขาทำกับเปิ้ลนี่แหละ เพราะเปิ้ลก็เคยอยู่จุดๆนั้นมาก่อนนะคะ เป็นคนที่มีอัตตาเนาะ เป็นคนที่มีตัวตน มีอีโก้สูงมากนะคะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองทำอะไรผิด คิดว่าทุกอย่างที่เราทำคือถูกเสมอและ รักตัวเอง มีคุณค่าในตัวเองสุดๆ แล้วก็ทำให้หลายๆคนมองให้ตรงกับเรา ด้วยเหตุผลที่เราเอามา support ตัวเองเนาะ เปิ้ลเลยรู้สึกว่า อ๋อ ความรู้สึกของคนคนนั้นที่เคยโดน อาจจะเคยโดนเราตัดสินเนาะ ไม่ว่าในชาตินี้หรือภพชาติไหนนะ มันเป็นแบบนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าสมมุติว่าเปิ้ลเป็นคนที่ไม่ได้ฝึกจิตเนาะ แบบเราก็ไม่ได้ว่าเก่งนะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบว่า เอาเบสิกเลยอะ มีคนว่าเราผิดโดยที่เราไม่ผิดเนี่ย ทุกคนรู้สึกยังไงคะ โกรธไหม โกรธเนาะ ทั้งๆที่เรามีเจตนาดีกับเขาเนาะ หวังดีกับเขาอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วเขาก็ไม่ได้ถามอะไรเรา ไม่ได้ให้โอกาสเราอธิบายอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบโดนมัดมือนะ มัดมือมัดเท้าแล้วก็โยนถ่วงน้ำ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ก็มันทำให้เรารู้สึกว่า นี่เหรอคือเหตุ นี่เหรอคือผลของการทำดี การที่เรามีเจตนาดีกับคนคนหนึ่งมากๆ นับถือเขามากๆ แต่ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ล่ะ ถ้าเปิ้ลไม่เลือกทางเดินที่จะหันหลังออกมาเนาะ เปิ้ลอาจจะกลายเป็นคนเลวเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าฉันไม่ดีใช่ไหม ฉันจะไม่ดีให้ดู ว่าฉันทำเหรอ ฉันจะทำให้ดู อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ ความรู้สึก ณ จุดๆหนึ่งนะ ที่เป็นแบบนี้ แต่เปิ้ลไม่ได้เลือกทางเดินนั้นค่ะ เปิ้ลเลือกที่จะแบบ ถอดบทเรียนเนาะ ถอดความรู้สึกในมุมต่างๆออกมานะคะ แล้วก็นึกถึงใจเขาใจเราเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วอะเปิ้ลคิดว่าในชาติหนึ่งเปิ้ลคงจะเป็นแบบนั้นนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นเนาะ แล้วเวลาก็หมดเนาะ เดี๋ยวต่อคลิป 2 นะคะ ก็ถ้าใครฟังคลิปนี้ก็มาส่งเข้านอนนะคะ ใครมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์เนาะ ใครมีสุขขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป พรใดอันประเสริฐที่ได้มาด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ พรนั้นไม่เคืองกรรมขอให้ทุกคนสมปรารถนานะคะ สวยๆ รวยๆ เฮงๆ หล่อๆ นะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ